สวัสดีท่านครับท่านช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ <coughs> หลายคนหลายคนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านว่าเจ๊เอียงมันจีฮอดมือออกเลยดิสันแล้วเขาว่า <laughs> อีกเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนี้แล้ววะ
อ่ารัฐบาลไทยนี่มื้อนี้ก็เป็นวันที่แปดแล้วค่ะหัวตะเคิงค่ะหัวตะเคิง
เออ
หัวตะเคิงและอีกเครื่องเนี่ยเจ็ดมื้อแปดมื้อค่ะท่านผู้ชม
บ่
กะบ่โดนกะกะบ่โดนเอ่อเพราะว่าเฮาเฮ็ดควบคู่ไปกับเรามันก็เลยดูเร็วขึ้นเนาะค่ะเนาะ
เออ
อ่ามื้อนี้แอดก็จะจับบนให้ค่ะท่านผู้ชม จับสูตรบนให้บนรัฐบาลนะคะบนของรัฐบาล
อย่าหลงสนเลยสิ
อ่าแม่นส่วนตำราเมื่อคืนนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะท่านผู้ชม
มันคือบอกศูนย์ศูนย์ศูนย์และศูนย์หล่น
โอ้ ย
เกินไปละโอ้
โอ้ยขอเวลาตายแป๊บเท่าแล้ว
เอาแปลกๆพี่น้องขึ้นนี่
ค่ะ
หลายอาจารย์
ค่ะ
หอบเฟื่องแลนน้ำกรดรถสนั่นเลยพี่น้อง เอฟ ซี
อ่ามื้อนี้ก็จะเป็นสูตรบนค่ะ สูตรบน
อ่า
สูตรบนแอดเป็นไส้เป็นสูตรเอ่อ ไส้หลายสูตรมาประกบกันค่ะท่านผู้ชมก็คือหนึ่งไส้สูตรเลขเด่น เลขเด่นของของในสูตร
อ่า
แล้วก็ เอามาจับหลักในสูตรจับหลัก
อ่า
แล้วพอมันมีตัวใดมันเป็นตัวใดแอดก็เอาออกให้ตัวนั้นค่ะท่านผู้ชมอ่าเฮ็ดง่ายๆบ่ต้องเฮ็ดยากเฮ็ดยากไปแล้วเราก็บ่ออกมาค่ะเนาะ
วันนี้เขาจะถามเรื่องสูตรจับหลัก มีคนโทรมาสอบถามมือนี่สี่หาคนแล้วพี่น้องว่าเฮ็ดจังไหนไปจังไหนจับมาจับหลักแบบนี้
อ่าจับหลักจับหลักนี่ก็ลงให้ทุกช่องแล้วเด้ค่ะ
เออแต่ว่าเขาเขาเห็นแล้วแต่ว่าเขาบ่เข้าใจกันเขาสิไปใส่อะนะ
อ่า การสูตรจับหลักนี่ก็คือเอาเลขเด่นมาค่ะ เลขเด่นนี่บ่เกี่ยวกับของแอดค่ะท่านผู้ชม เลขเด่นของเอ่อท่านผู้ชม
เออ
ท่านผู้ชมมักเลขใดมักเลขใด หกบ่หกมันมาบ่อยก็ไปเบิ่งเลขหกแล้วค่ะท่านผู้ชม
เออ เออ
อ่ะหกมาบ่อย มันสิมีในหันบ่สูตรจับหลังเขามันสิมีอยู่เอ่อเจ็ดหางเนาะ
เออ แมน
เจ็ดหางก็ขึ้นหลัง ตัวจับมันอยู่ข้างล่างแอดเขียนว่าคือตัวจับ ตัวจับว่านี่เป็นศูนย์สามเจ็ดนี่แหละประมาณนี้แหละ
เออ
เขาก็มาจับในสามตัวนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม
โอ้
อ่าตั้งแต่เห็นลงมานี่ หลุดอยู่งวดหนึ่งค่ะ
มันเดินดีเขาก็ใช้เขาทำ
อ่างวดงวดบางหันบ่หลุดงวดบางหันเข้าทั้งบนทั้งล่างอ่างวดงวดที่ก่อนๆถัดไปอีกงวดหนึ่งหลุดที่เหรียญงวดนั้นหลุดค่ะ หลุดทั้งบนทั้งล่างเลย
เขาว่ามันเดินดีเขาเลยอยากลองเอาไปใส่เบิ่งจะว่า
อ่า งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างก็คือนี่แหละค่ะ
เออ
นี่แหละ
อันนี้
งวดที่ผ่านมา
เออนี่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 ชุดนี่แหละพี่น้อง อันนี้ของมือใดนี่
อ่าของงวดที่ผ่านมา
อ๋อ
นี่แหละ
นี่แหละมันเดินดีเขาเลยอยากเอาไปใส่
บ่มันมาหกกันบ่ค่ะมามันมาหลักห้าบ่ค่ะ
เออ
ประมาณหลักห้ามันก็มาออกที่ห้าเก้ากับห้าหก
อืม
แอดก็ใส่สูตรนี้ค่ะ
สูตรหากินเนาะ
แม่น <laughs> ตะกี้กับบ่ลงนะค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ลงกะ กะคิดว่าคันที่บางคนก็บ่ได้ตัวเด่นกับเดียวกับแอด
อ่า
ได้ตัวอื่น อาจจะมาใส่ตัวนี้ไปจับก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ
แอดใส่สูตรนี้คือเลขเด่นแล้วเขาก็มาจับเบิ่งสามตัวที่เขาได้ตัวใด
อืม
ค่ะ สำหรับเลขเด่นบนวันนี้ค่ะท่านผู้ชม สูตรนี้
อ่า
คือเฮ็ดมาตั้งแต่งวดที่ผ่านมาแล้วค่ะเฮ็ดทดลองไว้แล้ว
เออ
นี่ค่ะท่านผู้ชม คืองวดที่ผ่านมางวดวันที่หนึ่งแอดจับไว้ก็คือ มันมาที่สามกับห้า
โอ้ยคือเป็นแสงแน่เนี่ยนะพี่น้องคือมืดบ่พี่น้อง เอฟ ซี ว่าข้างใน
เอาอะกดก่อน
อ่าชัดเจนแล้วบัดเนี่ย
อ่ากดก่อน
ได้ละได้ละ ได้ได้ละได้ละได้ละพี่น้องบัดนะ
อ่า
อันนี้เป็นตัวเก่า
อันนี้งวดเก่างวดที่ผ่านมาค่ะ
อ่า แม่นครับ
ก็คือมันเด่นไปที่สามกับห้าในสูตรค่ะ
อ่า
เอาเฉพาะที่มันเด่นในสูตรค่ะมาจับก็คือเด่นที่สามแล้วก็ห้า แอดก็มองไปเลยค่ะที่สามสองสามหกสามเก้า
อืม อ่า
อ่าห้าสองห้าหกห้าเก้า
อ่า
ก็คือสูตรนี้ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ เลขเด่นของมันมาที่สามกับห้าเห็นบ่ มันก็มาเข้าที่หลักห้าเห็นบ่
เออ
อ๋อนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
วันนี้วันนี้เดี๋ยววันนี้น้องเอซี่
อ่างวดนี้วันนี้ค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เลขเด่นของเราได้ที่ สี่กับหกค่ะท่านผู้ชม
เอาแล้ว
แต่ว่าสี่กับหกนี่มันมันก็ยากแน่เพราะมันเป็นหกเนาะค่ะเนาะ
เออ
เป็นหกหกมันหันมีเก้าค่ะท่านผู้ชม
เออ
หันได้เป็นเก้าแต่ว่าตามสูตรเป็นหกค่ะท่านใดที่มักเก้าก็จะค่อยหยิบเอาเก้าค่ะ
เออ
ท่านใดบ่มักก็หยิบเอาแตะหก
เออ
เอาแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าบางคนก็สิว่าสิให้จัดหมดมันว่าแอด ก็ต้องค่ะท่านผู้ชมมักตัวใดเอาตัวนั้นค่ะมักเอาตัวใดเอาตัวนั้น
เออ มาจะได้เอาตัวนั้น
แม่นเพราะว่าการตัดสินใจนี่มันขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยค่ะ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับแอดแอดแค่นำเสนอ ว่าท่านจะชอบหรือว่าชอบแล้วก็หยิบจับ
ให้ ให้เป็นแนวทางซื้อ
แม่นให้เป็นแนวทาง
พี่น้องจะชี้มาตัวใดก็เราไปจับหาเอาพี่น้องพี่น้อง
แม่น สำหรับงวดนี้แอดกะเด่นไปที่สี่กับหกแต่ว่าให้กันที่เก้าค่ะกันที่เก้า
เออ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
นี่อันนี้ชุดบนบ่นี่
ชุดบนค่ะบนค่ะ
ชุดบนเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดชัดเจนนะพี่น้องไอ้ที่เบิ่งกันไหนจักบาทกันนะเดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ
อ่า แม่น ชัดเจนบ่
เออไอ้สินะ
อ่ะ บนกันล่างค่ะ
บนกันล่างพี่น้อง
เด่นมาที่สี่กับหกกันที่เก้าค่ะ
อืม
อ่าสี่ก็สิจับมาได้ที่สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด กันหกนี่ก็หกศูนย์หกสามหกเจ็ด
เออ
แต่ว่าถ้ากันเป็นเก้าท่านผู้ใดอยากเป็นเก้าก็เป็นเก้าศูนย์เก้าสามเก้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
มันจะเป็นเลขเก้าคู่ว่าน่ะพี่น้องเอฟซีเลขบ่หลายดอก
อ่ามันจะเป็นเลขหกคู่
บ่หลายดอกพี่น้อง เอฟซีเออ
ก็ อ่าส่วนที่เก้านี่ท่านใดอยากเอาไปก็เอาไป
อ่า
ท่านใดบ่อยากเอาไปบ่มักเก้างวดนี้เขาว่ามาหกแน่นอนก็จับหกค่ะท่านผู้ชม
อ่า
บ่ต้องไปจับเก้าเพราะว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับดวงค่ะ แอดก็จะใส่สูตรนี้ค่ะ มาจับนี่เห็นไหมคะท่านผู้ชม
อ่า
เขาจะเอาใส่สูตรนี้มาจับบน
อันนี้เขาเมื่อใดนี่
ของงวดนี้ค่ะ
อ๋อพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแล้วเขียนมันมันบ่ชัดปานใดพี่น้องก็แคปหน้าจอแล้วก็ซูมเบิ่งเอาเด้อ
อ่าเพราะว่าแอดลงทุกช่องแล้วค่ะแอดลงให้ทุกช่องแล้ว
แม่นเพราะว่าเพิ่นลงให้ทุกช่องแล้ว
อ่าอันนี้คือแอดคือเอาขึ้นมาให้เบิ่งว่าแอด
นี่พี่น้อง
ใช้สูตรนี้ตัดค่ะ
เออ สูตรหากินแล้วนี่ติ
แมนสูตรหากิน
แคปหน้าจอพี่น้อง
แอดใส่สูตรนี่ตัดค่ะท่านผู้ชม
อ่า
ก็คือเด่นมาที่สี่กับหกค่ะ แต่ว่ามันก็มีเก้าคือเก้าได้ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยเก้าใกล้ๆนะบอกเขากันไว้ที่เก้าเยอะแมน
สูตรจับหลักนี่ดิ อืม
แต่ว่าทางเด่นที่หกค่ะท่านผู้ชมมันเด่นที่หกอ่าข่อยบ่มักหกดอกข่อยมักเก้าก็จับไปเลยค่ะเก้าศูนย์เก้าสามเก้าเจ็ดค่ะ เป็นได้แค่สามตัว
อืม เออ กลับไปเก้าน่ะ
ถ้าเป็นเก้าค่ะถ้าเป็นหกก็หกศูนย์หกสามหกเจ็ดคือเก่า
อืม
ค่ะ
เออนี่พี่น้องเอฟ
นี่บอกค่ะ
ซี รูปแบบแนวทางพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ย
อันนี้สายบนนะคะบนกันล่างค่ะบนกันล่าง
ชุดบนกันล่างงวดวันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องเอฟ
ใช่ แมน แมนค่ะ
ซี อันนี้ ฝากไว้เป็นแนวทาง
ค่ะ
ที่ยังฝากไว้เป็นแนวทางนะจ๊ะ
ค่ะ
หาโชคหาหมานะแยงเนาะ
ค่ะเดี๋ยวมือมือแรงแอดก็จะลงอ่า สิบล่างให้ค่ะ
เออ
มือแรงเขาจะสิบล่างให้อันนี้เอาบนลงไปก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะเป็นตำลาวค่ะ
เออ
พรุ่งนี้เขาจะไปตำลาวตอนบ่ายบ่ายประมาณสี่โมงห้าโมงเดี๋ยวแอดลงกัน เด่นลาวให้ค่ะ
อืม
เด่นลาว
มันหลายสูตรพี่น้องหลายสูตรแต่ว่ามื้อนี้
เด่นลาว
อย่างงงเด้อพี่น้องเด้อชุดนี้เป็นชุดบนเจอย่างยกอีกพวกนี้จักบาทเด้อ
บนค่ะบ่ต้องมางงน้ำแอดค่ะแอดเพียงแต่ว่าให้ใส่ว่าเป็นสูตรใดเท่านั้นค่ะ
เออ นี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ชุดบนงวดประจำที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนวทางมีจะได้ในแอดว่าไม่ดู ก็จะมี สี่กับวิ่งสี่กับหก
วิ่งสี่กับหก
ระวังเก้ามา
อ่าระวังที่เก้า
จับคู่ก็จะเป็นสี่ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด อีกตัวหนึงก็จะเป็นหกศูนย์ หกสาม หกเจ็ดโอ้หกเจ็ดนี่ตรงกับตรงใจแอดจะมีน้อง เอฟ ซี มัน
ถ้าเป็นเก้าได้ไง
หาโชค เป็นเก้าก็จะเป็นเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ดนั่นตัวพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบหน้าทาง ชุดบน
ค่ะในชุดบนค่ะ
พี่น้องเอฟซี
ชุดบนของงวดวันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
อ่า ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องครับ
ค่ะ
หาโชคหาหมานะจะอย่างเนาะ
อ่า ปล่อยไปตามสูตรค่ะ
เขาหรือว่าเขามันก็ไปน้ำสูตรสูตรพาไปเรา
เขาก็เข้า ค่ะไปตามสูตรค่ะ
สูตรหากินแล้วได้พี่น้องเนี่ย
ค่ะ
เอาส่วนนี้ ห้วยตั้งแต่สองสามปีขึ้นหลังมามันดาราหนังหมดเลยพี่น้อง
สูตรนี้แหละค่ะแอดใส่สูตรนี้แหละ
เออ
แต่ก่อนงวดก่อนวันนี้เขาก็มาเอามาเป็นผสมผสานเลขเด่นเลขหยังกันเอาค่ะท่านผู้ชม
สูตรเด่นดี อ๋อ
คิดขึ้นมาเฮ็ดเอา
อ่ะ ช่วยชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ท่านทีมงานครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี เด้อ ทั้ง YouTube กับเบิ้งทั้ง YouTube ใช่ทั้งการหน้าเพจ กับเบิ้งทั้งหน้าเพจมาเบิ้งกดติดตามไปหลายๆช่องทางพี่น้อง นั่นคือสิ่งที่เห็นหลายๆทางออกอ่าโชคดีไม่ใช่เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมก็จะเอียง
ค่ะ
ขออนุญาตลาลง
ค่ะเดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันดีค่ะ
สวัสดีแม่ครับพี่น้องครับ
ค่ะ